สวัสดีครับทุกคนครับ อันยอง สวัสดีครับ อันนี้ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม สวัสดีครับเอ้ยอุ้ยได้ยังไงไหนแล้วลูกพี่ออกจากกลุ่มไปได้ไงครับเนี่ย สวัสดีทุกคนครับเฮ้ยโหคนดูเยอะอยู่นะร้อยกว่าคน พี่ป้าไปเที่ยวครับ รอเล่นครับมาทำงานครับมา มาซ้อมครับ ไม่บอกเลยไม่มีการบอกกล่าวพอดีผมอยู่บนรถไงเสร็จงานแล้วผมก็เลยเปิดไลฟ์สักนิดนึง ว่างครับพอดีรถมันติดไงทุกคน ฮายน้องมีเกี๊ยว สวัสดีมีต้นเฟิร์นด้วยครับพี่โดสวัสดีครับ เอเม่สวัสดีจ้ะ พี่ปะสวัสดีน้องอะไรน้องน้ำหวานเหรอครับ อ๋อทุกคนผมมาถามว่าเย็นนี้ผมควรกินข้าวกับอะไรดีครับ มีใครเดาใจผมถูกบ้างเอาจริงคือผมสั่งข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละแค่จะมา ให้ทุกคนเดาว่าผมสั่งข้าวอะไรไป อ๋อคิดถึงเหมือนกันครับทุกคนเลยฮะ เฮ้ยน้องเฟิร์นเหรอไฮไฮโอ้โหไม่เจอนานมากอ๋อกำลังคิดถึงอยู่พอดีโอ้งั้นไม่น่ามาไลฟ์เลยทุกคนจะได้คิดถึงต่อ สวัสดีน้องเนมด้วยครับวันเสาร์รถติดครับติดมาก กินข้าวกับหนูค่ะเอ้ยกินข้าวกับอะไรกินข้าวกับหนูว้าว Hi bro กินข้าวกับหนูโอเคพอละไม่ไหวละเจอแฟนคลับเตาะผมต้องไปละ คิดถึงเหมือนกันครับทุกคนครับ Hi น้องเมย์ไม่มีใครเดาเลยว่าผมกินข้าวกับอะไร โอ้ยสุกี้แห้ง ไม่ใช่ครับ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวอืมไม่ใช่ครับผมผมสั่งไปสองจาน กินเยอะมากเอ้ยดากินข้าวไหนดีเพื่อน วันนี้เพื่อนไม่ชวนกินข้าวไงซ้อมเสร็จแล้วก็เลยอยากจะหาข้าวกินครับแต่สั่งข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กินข้าวกับหนูอร่อยสุดค่ะเฮ้ยใช่ป่ะ ทุกคนเซอร์ไพรส์มากที่ผมมาเปิดไลฟ์โดยที่ไม่ได้บอกใครเลยนะ นินจาเออนินจาน่าสนใจขอลดน้ำหนักก่อนได้ปะ ราดหน้า ไม่ใช่ข้าวมันเฮ้ยไฮน้องดีม น้องดีมปีหน้าเอ้ยพี่ว่าพี่จะเข้าไปสวัสดีปีใหม่หมูกระเทยเจอคาเฟ่อยู่นะดีไหม ปีหน้าจัดหมูกระทะดีไหม ฝากฝากถามฝากถามเพื่อนๆในร้านหน่อยบอกว่าถ้าพี่ปีหน้าพี่ป๊าจัดหมูกระทะอีกดีไหม ข้าวผัดทะเลไม่ถูกไม่มีใครเดาถูกแน่เลยว่าผมกินอะไร เอ้าวันนี้แจ้งเตือนเหรอ ใช่ไหมนานๆทีไงนานๆทีผมจะมาไลฟ์ไง ปกติบอกก่อนไลฟ์ตกใจเลยมาเซอร์ไพรส์ไง ใบหน่อย เป็นหมูครับ ข้าวมันไก่ไม่ใช่ครับ ผมกินข้าวน้อยไงเน้นกะไม่ใช่ไก่เป็นหมูครับข้าวผัดอเมริกันผิดครับ ไม่มีใครเดาถูกแน่เลยมันคงยากอะ ทำไมต้องตอนนี้อ่ะเออ บะหมี่เกี๊ยว ไม่ถูกครับเพิ่งมาครับแล้วมาแป๊บเดียว พี่ปั๊บไปไหนครับพี่ปั๊บมาซ้อมครับมาทำงานครับวันนี้มาซ้อมมาซ้อม ข้าวขาหมูเลยเหรอหมูทอดไม่มีใครเดาถูกสักคนเลย จบละเฮ้ยเก่ง หมูกระเทียมใช่ครับหนึ่งคนมีตอบถูกละน้องเจลเก่งมาก โอ้ยหมูผัดพริกแกง ไม่ใช่ครับแต่หมูหมูกระเทียมอะใช่หมูกระทะไม่ใช่ฮะหมูย่างก็ไม่ใช่ฮะ อันเนี้ยเป็นเมนูง่ายมากแต่แค่ทุกคนอาจจะคิดไม่ออกไง ไปไหนเหรอครับไม่ได้ไปไหนครับพอดีกำลังนั่งรถกลับบ้านแล้วฮะกลับไปกินข้าวเช้าครับ พอดีเมื่อเช้าผมไปงานแต่งมาไงทุกคน เอองานแต่งก็เป็นได้แค่เพื่อนเจ้าบ่าวฮะเออคิดถึงเหมือนกันครับพี่กุ๊กลูกโตแล้วผมยังไม่เจอลูกพี่เลยนะ ผมไม่ใช่เด็กอ้วนนี่ผมลดน้ำหนักมาทั้งวัน อ๋อมาสามย่านเสียงดังมาก เมนูแรกของผมที่ผมสั่งไปนั้นนั่นคือหมูกระเทียมครับแต่อีกหมูนึงอ่ะ ยังครับเป็นหมูกระเทียมไข่ต้มนะผมไม่ได้กินหมูกระเทียมไข่เจียวหรือไข่ดาวนะวันนี้เปลี่ยนเป็นไข่ต้มไข่เจียวหมูสับไม่ใช่ไม่ใช่แล้วตะลักตักตักยังไม่ถูกนะ เดาถูกเมื่อไหร่ปิดไลฟ์ได้ อ่ะผมจะใช้คำว่ามันมันมันมีกี่พยางค์นะ สี่พยางค์ครับสี่พยางค์ โอ้ยสวัสดีจ้าคนสวยสายน้อยสวัสดีครับ คิดถึงเหมือนกันครับโอ้ I can't even hear your voice โอ้โหบาร์บีคิว หิวมาก มีสี่พยางค์ หมูตืด ลองลองดูนะ หมู อ่ะผมให้สองพยางค์ก็ได้หมูผัด ตึกเตือ ผมว่าต้องรู้แล้วล่ะหมูผัดซีอิ๊ว <laughs> เอ็นดูมีนะไม่ใช่ครับ หมูบาร์บีคิวไม่ใช่ มันง่ายมากเลยนะทุกคนทำไมมันเราไม่รู้ได้ยังไงกะเพราหมูสับ ไม่ใช่ครับ ไม่ถูก จะได้ไม่ปิดไลฟ์เดาถูกผมอยู่ได้ถ้าคนดูไม่หายก็ยังอยู่ได้อยู่หมูผัดเปรี้ยวหวานเอ้ยหมูผัดพริกแกงเกือบแล้ว อ่าหมูผัดพริกแกงนี่ใกล้สุด หมูผัดพริกเกลือถูกต้องโหเก่งนะเนี่ย <laughs> ทำไมมีแต่คนให้ผมกินแกงผมกินแกงไม่เป็น หมูผัดพริกเกลือครับเอ้ยหมูผัดพริกเผาก็น่ากินแต่ที่ร้านเขาไม่มีไงเขามีแต่หมูผัดพริกเกลือ อืม หมูผัดพริกหยวกพอแล้วครับทุกคนผมเฉลยแล้วหมูกระเทียมกับหมูผัดพริกเกลือ หิวข้าวมาทั้งวัน วันนี้ทุกคนไปไหนกันครับ วันนี้ผมมาซ้อม แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วฮะ ตอนนี้อยู่บนรถตู้ พี่เขากำลังขับรถตู้ไปส่งที่บ้านครับ แต่รถติดมากเลย ทำไมกินไม่เป็น กินแกงแกงไม่ค่อยเป็นครับ แกงเขียวหวานก็กินไม่ค่อยเป็น save life ต้อง save ด้วยหรอ น้องฟิล์มพี่มาแป๊บเดียวเอง ไปงานกาชาดหรอ ไม่ไหวแล้ว กลับไปก็จะสลบแล้วหมดแรง ให้เดาอ่ะมาชอบกินอะไร กินกินกินกับเราอย่างเงี้ยโอ้วันนี้ทำงาน น่าดูนะ อ๋อเปี้ยแบนหมด ฝากทักทายพี่ปาร์คเอ็นดูนะ เอ้ย น้องการ พี่จำหนูได้ ใช่น้องการนี่เปล่าอ่ะ อ๋อ ไปงานคอนเหรอ เจอกันนะครับ อ๋อ ดูพี่เจย้อนหลังฝากด้วยนะครับ แถวบ้านผมรถติดมาก พระรามสองรถติด ฉุดๆครับ หวยออกแปดห้ากับห้าเจ็ดดีนะ ไม่สึก ออกห้าเจ็ดหรอ โอ้ ดีแล้วผมไม่เล่นหวยวันเนี้ย ผมต้องให้ผมประหยัดตังค์ก่อนนะ ผมไม่เอาตังค์ไปเล่นหวยแล้ว เอาตังค์ไปทำบุญดีกว่า มีใครถูกหวยบ้าง มาแบ่งด้วย วันเสาร์เลี้ยงลูก อ๋อ แล้วผมไม่ใช่ลูกหรอครับ ล้อเล่น ผมชอบไอ้นี้มากเลย ฟิลเตอร์มากเลย มีหัวใจออกไปแล้วนะ สวัสดีครับ ปูนปูนหรอ สวัสดีครับ ถูกกิน มูยิมถูกหวยไหม ไม่รู้เลยยังไม่เจอมูยิมเลยนี่ วันนี้มูยิมน่าจะไปคอนเสิร์ตของ Ultimate Tube หรือเปล่า เออแนะนำความหล่อเหรอครับ โอ้โห พูดยากเลยเพราะไม่หล่อสิ ก็เลยบอกไม่ถูก คิดถึงเหมือนกันครับทุกคน ทุกคนอย่างงอแงนะ ง่วงมาก แต่ก็ไม่อยากนอนไง เพราะว่านอนตอนนี้มันก็จะมึนหัว อ๋อ ถูกหวยกินอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับทุกคน งวดหน้ายังมีฮะ แต่ไม่มีผมแน่นอน ใครเรียกชื่อผมครับ สวัสดีครับ ไฮ คุณมุกกี้ สวัสดีครับ น้องเต๋าหล่ออยู่แล้ว พี่ตาตีน่ารักอ่ะ งั้นผมต้องทำตาโต เอ๊ะ ยังไงนะ พี่ป๊าไปไหนคะ ป๊าวันนี้ป๊ามาซ้อมครับ แล้วป๊าก็กำลังกลับบ้านแล้วครับทุกคน ใช่ กลับไปพักผ่อน พี่ป๊าฟังเพลงเอ๊ะยัง ฟังแล้ว แต่ยังแกะท่าไม่ได้เลยอ่ะ มันยากอยู่นะ ไฮน้องแยมหนุ่มคาดแว่นที่จริงใจตอนนี้คาดแว่นทุกเมื่อเช้าปั๊บไปงานแต่งมันยังคาดแว่นเลย คิดถึงเหมือนกันนะครับพี่ติต่างครับ นี่เดี๋ยวจะสอนวิธีให้ถ้าเวลาเราเหนื่อยหรือท้อใจนะวิธีการก็คือแปะหัวตัวเองแบบนี้ว่าสู้ๆนะนี่ทำแบบนี้ทำอย่างนี้ สู้ๆนะแล้วก็จับหัวแต่ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาอย่างนี้ไม่ใช่นะต้องบอกว่าสู้ๆนะ เป็นไง พี่ปางสวัสดีครับ นี่ลูบหัวตัวเองแบบนี้ว่าเก่งแล้วนะไม่ต้องเหนื่อยอย่างนี้ ใช่เลยฮะ พี่ร้องเพลง พี่ร้องเพลงกี่เพลงนะอยากฟังพี่ร้องเพลงแล้วอดทนนะ ร้องเพลงแน่นอนครับ เต้นเพลงเอ๊ะเป็นแล้วมาสอนด้วยนะพี่ปาโอ้กว่าพี่จะเต้นเป็นนี่ต้องใช้เวลาเยอะเลยนะ Hi Inter fan ด้วยนะครับ Hi from China คิดถึงเด็กเล็กเหรอครับได้ครับมีครับ เออคาดินเพลงผมในซีรีส์ก็หายเหนื่อยได้แล้วเอาจริง สวัสดีครับพักภาคฟิตเนสอยู่หรือเปล่า อยากให้พี่ปามาลูบหัวให้เอ้ยเกินไปโอโอนะ ผมมาแป๊บเดียวนะทุกคนผมไม่ได้ไลฟ์นะถ้ามันใกล้จะถึงบ้านผมก็ปิดไลฟ์แหละ วันนี้ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ โอ้กลับบ้านปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าพี่คนขับรถตู้ดูแลอย่างดีขับรถมาจอดรอหน้าบ้านตั้งแต่บ่ายแล้วก็รอรับกลับด้วย โอ้ Hi ฟิลิปปินส์แฟนนะครับ ไปซ้อมมาหรอใช่ spoil หน่อยได้ไหม spoil ไม่ได้ห้าม ไม่ได้เลยเฟิร์นเฟิร์นนะห้าม ว่าไงมาปิงสุดหล่อหรอโอเค คิดถึงครับคิดถึงทุกคนนะ นอนเล่น โอ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะขอนอนเล่นบ้าง Hi น้องนิว Hi มิโอครับ ไปแล้วนะโอเคน้องวาน นี่ยังทำงานอยู่เลยขอกำลังใจหน่อยสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ ใครยังไม่ดูพี่เจคนกลาง อี พี หกไปย้อนดูด้วยนะครับ อ๋อ I am in Vietnam now you are a traveler นะเนี่ย วันคอนไม่ได้แต่เดี๋ยวแอบไปส่องแท็กสู้ๆได้ครับ ปางร้องกี่เพลงไม่บอกเดี๋ยวเป็นการ spoil หลายเพลงครับ ใครอยู่ข้าวไปกินข้าวนะใครต้องทำงานก็ไปทำนะปามาไลฟ์แป๊บเดียว เพลงมาอีกแล้วนะคือรักเธอมานานแล้วได้ฟังเปล่าได้ฟังยัง แต่ท่อนฮุกยังไม่มาไงท่อนฮุกต้องอดใจไว้ก่อน โอ้ยหัวหอมคิดถึงมาก โอ้ my god ได้ไปดู Ultimate Tube วันนี้หรือเปล่าสิบปีอะ โอ้โห ไปออสเตรเลียต่อ next week สุดยอดมาก อ๋อ นับวันรอที่สิบสามแล้วเหรอครับ ได้เลยครับทุกคน เต้นด้วยไหม แน่นอน ผมจะต้องออกจังหวะอยู่แล้ว Hi น้องแบม สวัสดีครับ ต้องมีเต้นด้วย เขาว่าอาทิตย์หน้าลมหนาวจะมา ให้มันหนาวเลยมี ผม ผมอยากหนาวมาก ไปครับ Final อี พี พี่เจผมไปนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า โอ้โอ้โอ้รถแกว่งนิดนึงนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้เจอผมนะครับ ผมเป็นพิธีกรด้วยนะฮะ Final อี พี พี่เจคนกลาง ใครมาเจอปาร์คได้ หนูไม่ได้ไปครับทำงานพี่ปาเป็น guest หรอครับ ไม่ได้ไปครับ งานของ Ultimate ทูไม่ได้ไปพอดีวันนี้ปามาซ้อมงานอ่างานคอนครับ แต่ต้นน้ำก็ชวนอยู่นะ แต่ผมไม่ว่างจริงๆต้องซ้อม ได้เลยครับ รอดู ดี เอ็ม ดี Land นะ ทุกคนแสงมันอาจจะมืดหน่อยนะ พอดีผมอยู่บนรถอะ น่าจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัดนะ วะ เราไปเจอพี่มงคลนะคะ ได้เลยครับ เดี๋ยวน่าจะอีกแป๊บนึงจะต้องปิดไลฟ์แล้วนะทุกคน เพราะมันใกล้ถึงบ้านแล้วนะ ผมจะให้ดูแถวบ้านผมดูดิรถ โอ้โห โอ้ my god มากเลยนะเนี่ย ทำถนนไม่เสร็จสักที พี่ป๊าไปไหน พี่ป๊าไม่ได้ไปไหนครับ พี่ป๊าไปซ้อมมาครับ แล้วพี่ป๊าก็กำลังจะกลับบ้านครับ กำลังกลับอยู่แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วด้วย ตอนแรกว่าจะแวะไปฟิตเนสก่อน แต่ว่ารู้สึกว่าใช้ร่างกายหนักเกินไป ก็เลยกลับไปพักผ่อนดีกว่า กลับไปกินข้าวแล้วก็ รอดูฟุตบอลดีกว่า โอ้ มี มีค่ากู ให้ค่ากูบัตรเหรอ ได้เลย หัวหอมจำได้เสมอไม่เคยลืม ความจำล้ำเลิศ ไฮโมจิ วันนี้เช็คชื่อยังนะ เช็คชื่อแล้ว เก่งมาก ไปกินข้าวก่อนนะครับ ได้เลย เดี๋ยวป้าถึงบ้านป้าก็คงไปกินข้าวแล้วเหมือนกัน โอ้ มีคนเป็นห่วงนะ ขอบคุณครับ ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน ยังนอนไม่ได้ ยังไม่ถึงบ้านเลยครับ เด็กๆนะ อันยองนะครับ อยากไป โอ้ ถ้าจองบ้านน่าจะเต็มหมดแล้วนะ ปีใหม่ ไร่สุพิศรา ลองลองทักไปถามดูก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเต็นท์น่าจะยังได้อยู่นะครับทุกคน Very cool พี่ปาร์ค thank you ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมแข็งแรงมาก ทำไมมีคนบอกอยากให้ผมพักผ่อนเยอะๆ ผมดูหน้าตาแบบไม่ได้พักผ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ รอบนี้ฝุ่นเยอะได้ครับ ได้เลยครับพี่ปาล์ม พี่ปาร์คกินข้าวเผื่อด้วยนะทางนี้ทำ ไอ เอฟ ปาร์คไม่ได้ทำ ไอ เอฟ วันนี้ เพราะว่าเมื่อเช้าไปงานแต่งมาก็แอบกินไปนิดนึง อยู่ตอนจังหวัดไม่ใช่ครับอยู่กรุงเทพเนี่ยกำลังจะถึงบ้านแล้วกิกกี้พอดีพี่ปั๊บไปซ้อมมาครับ โอ้โหขอนแก่นไปกลับ อย่าเลยเหนื่อยเกิน อ๋อทุกคนเป็นห่วงผมเนาะ อย่าลืมเป็นห่วงตัวเองด้วย ปีใหม่ไปเขาใหญ่ครับกับรีสอร์ทที่บ้านครับ อ๋อมีคนเป็นห่วงนะ วาย เอ็ม วาย my love ฮัลโหลค่ะน้องเอ๋ยฮัลโหลครับ หนูมาตอนพี่ปั๊บจะปิดไลฟ์แล้วเพราะว่าใกล้จะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวถึงบ้านก็ต้องปิดไลฟ์แล้วครับทุกคน ขอตัวไปเคลียร์งานก่อนได้ครับ เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเมื่อไหร่จะเป็นเจ้าบ่าวบ้างเออ ทำเป็นเล่นหล่อสุดในรุ่นนะเออไม่มีใครชมชมตัวเองเลยเพิ่งมาเองปาเพิ่งมาครับมาไลฟ์แป๊บเดียวก็ไปแล้ว พี่ปาใครอยู่ข้างหลังไม่มีหรอก พวกเธอแกล้งฉันไม่ได้หรอก แต่ถ้ามีคนอยู่ข้างหลังก็ดีนะจะได้คุยแก้เหงา เฮ้ยน้องส้มหมอเห็นแวบๆเหมือนพี่ไม่ได้เจอหนูหลายหลายปีมากเลยนะ ใช่ไหม เห็นมีวีมาดูแล้วล่ะ จริงเมื่อคืนปาก็ได้ยินเพลงของตัวเองเหมือนกันแหละ ฉันก็ดีใจดี โอ้มีคนในนี้นะเวลาปักไลฟ์ไอจีนะจะมีแฟนคลับที่หายสาบสูญจากปักเป็นนานมาก แต่ว่าพี่จำหนูได้เสมอความจำหนูไม่เจอพี่สี่ห้าปีพี่ก็จำหนูได้ คือจริงๆอ่ะปาแค่มาไลฟ์เล่นๆนะเปิดแบบไม่เคยไลฟ์ไอจีนานมากแล้วไง เข้าใจปะก็เลยแบบเออเปิดไลฟ์ซะหน่อย ก็แบบนานๆทีไงเมื่อกี้นี้ไลฟ์มาสักพักหนึ่งแล้วครับ ไลฟ์หน่อยเดี๋ยว ไอ จี เขาไม่รู้ไงว่า พี่ซีมาเหรอครับ อ๋อให้สุดหล่อเขาแวบมาไงเขามือเขาโดนคนเนี้ย มือเขาโดนไงแต่เขาไม่ออกนะเดี๋ยวเขาก็จะแบบไงมืออย่างงี้ ผมขอกำลังใจจากพี่ซีหน่อยได้ไหมครับพี่ซีสามมาดูไลฟ์ผมเลยนะครับเนี่ย น้องสะกิดด้วย จริงๆนานมากส่วนใหญ่ต่อต่อใช่ครับ จริงครับ อันยองครับ มือกูโดนจริง <laughs> เพื่อนผมก็อย่างนี้แหละฮะผมเชื่อเฮ้ย คุณอยากดูผมไงคุณติดตามชีวิตผมคุณซี นี่มันนี่ผมรู้นิสัยเพื่อนผมไงมือมันมาโดนจริงๆแม้มันไม่เข้ามาดูหรอก แซวครับแซว morning อะไรลูกเย็นแล้ว <laughs> เอ็นดูนะ อย่าแกล้งกันนะ อืมเพื่อนผมมือลั่นไง เมื่อไหร่ประเทศไทยจะหนาวสักทีผมแล้ว วันนี้ออกจากบ้านมาคือแดดร้อนมากวันนี้แบบมาทำงานก็คือแดดร้อนสุดๆจริง ทำไมไม่มีใครคุยกับผมเลยเนี่ย ผมก็เหงานะ โอเคหนีไปกินข้าวอีกแล้ว อันหน้าได้ครับพี่เดี๋ยวอันหน้าเราออกซ้ายได้ครับเนี่ยเดี๋ยวเราออกซ้ายนี้ได้เลย ตื้อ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  เออจูนี่อ่ะย้องนะ เดี๋ยวจะทำหน้าแบบจูนี่ในในดิสให้ดูท่าถนัด ทำหน้าอย่างนี้ ถ้าปากบึ เอาปากขึ้น โอเค เรายังอยู่นะ ทุกคนผมจะถึงบ้านแล้วนะ คิดถึงเหมือนกันนะแวะมาให้หายคิดถึงนิดนึงพอนิดนึงพอ ขับรถไปเจอหมอ ฉันคุยแล้วเธอไม่เห็นเห็นสิทำไมจะไม่เห็นล่ะเห็นอยู่ พี่ปั๊บไปไหนพี่ปั๊บไปซ้อมมาครับกำลังจะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีส่งของขวัญนะไม่ต้องส่งมานะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวปิดไลฟ์ละถึงบ้านละเดี๋ยวแฟนคลับจะรู้ว่าบ้านป้าอยู่ไหนแฟนคลับจะแอบมาติดตามเอาระเบิดมาวาง พี่ปางแลบลิ้นแล้วหายใจ นี่ไงทำได้ แต่ทำพร้อมกันอาจจะไม่ได้ ป้าไม่ได้ save ไลฟ์นะทุกคนเธอเห็นใช่ไหมเห็นครับพี่ตีต่างครับ แต่ต้องไปอีกนะครับพี่ยังไม่ถึงเลยซอยสองไปนิดอุ๊ยอ๋อเลยซอย ไปอีกนิดนึงครับ เฮ้ spoil หลุดบ้านตัวเองนิดนึงอ่ะขอโทษนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับทุกคนเดี๋ยวน่าจะกลับไปกินแล้ว เพิ่งมาตอนพี่ป้าจะไปแล้ว ไม่ได้ save ไลฟ์นะทุกคนเดี๋ยวไว้มาไลฟ์บ่อยๆโอเคไหม ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้ว สวัสดี ดูแลตัวเองด้วยนะคิดถึงเสมอเลย รถแอร์มาตอนที่พี่ปาร์คกำลังจะไปแล้ว ทำถนนไม่เสร็จก็รู้แล้ว <laughs> บ๊ายบายนะครับทุกคนไปแล้ว ยิ้มให้ตาไม่ยิ้มได้ ยิ้มแบบนี้ บ๊ายบายทุกคนต้องไปแล้วนะเจอกันคิดถึงเหมือนกันครับ ดูแลตัวเองด้วยนะกินข้าวเย็นด้วยบ๊ายบาย เจอกันน้องออย บ๊ายบายมีเกียวนะดูแลตัวเองด้วย บอตอเพิ่งมาพี่ตะบักต้องไปแล้วไปแล้วครับใช่ถึงบ้านแล้วไป เจอกันครับเด็กๆ